ผมเนี่ยจะใช้วิธีเตือนก่อนนะครับ เตือนก่อน เตือน นะครับ ไม่เด็ดขาดเหมือนท่านเสรีนะครับท่านเสรีนี่กวาดหมดนะครับ แล้วไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสมัยท่านเสรีเนี่ยเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านมีบุญคุณกับผม ท่านตั้งผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีทั้งที่ ท่านไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมนะครับ ท่านไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมนะครับเพราะมองว่าผมเนี่ย เป็น ลูกน้องของ อดีตท่านผบ.ตร.ท่านหนึ่งนะครับเนื่องจากผมเป็นรปภ.ส่วนตัวท่านผบ.ตร.ท่านนั้นนะครับ แต่ท่านไม่ได้มองว่าผมเนี่ย เป็นลูกน้องใคร ผมไม่ได้ไปรับใช้รับสอยท่านเสรีนะครับไม่ได้ไปสนิทสนมโดยส่วนตัวนะครับ ท่านพิจารณาว่าใครจะมาคุมพื้นที่ได้ใครจะมาปราบอาชญากรรมได้ใครจะมาปราบโจรได้นะครับคดีอาชญากรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีเวลานั้นรุนแรง ท่านก็ เรียกผมไป บอกว่าเฮ้ย คุณปราบให้หมดนะคุณเอาพื้นที่ให้หมดนะผมให้เวลาคุณทำงาน6 เดือน ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ย พี่ย้าย มึงต่อนะ เราก็บอกครับผมมานะครับ เดือนที่2เรียบร้อยหมด นะครับ เดือนที่2เรียบร้อยหมดนะครับ ทั่วประเทศสงบราบคาบกันหมดเลย เพราะถ้าไม่ดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยผู้บังคับการเนี่ยโดนย้าย สมัยนั้นท่านวรพงษ์ชิววีชาเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เนี่ย นะครับ ใช้คำว่า ระดับผู้บัญชาการเนี่ยนะครับมีสิทธิ์โดนย้ายกันตลอดเหมือนสารวัตรเลยครับ เหมือนสารวัตรเลยนะครับ ท่านไม่ได้รอเมษาหรือ ตุลาย้ายนะครับ ท่านย้ายทันทีนะครับ ไอ้ผู้บัญชาการเนี่ยมันกลัวโดนย้ายตัวผู้การก็โดนกลัวโดนย้ายตัวผู้กำกับก็กลัวโดนย้าย มันจะทำงานกันเต็มกำลังเลย ผมมองว่าลองสิรัฐบาลตั้งมาสัก6 เดือน ไม่เสียหายอะไร อย่าไปคิดว่าโควต้าเขามีคนเดียวเลยครับ ถ้าไม่ได้เรื่องก็จะเชิญท่านออกไป นะฮะเพราะท่านไม่มีสสมาต่อรองอะไรอยู่แล้ว แต่ว่า ตั้งเงื่อนไขกับท่านเลยว่าต้องปราบยาเสพติด ให้หมดหรือให้แทบไม่เหลือเลยนะครับ ผมว่าถ้าได้แม่ทัพที่เก่งกล้าเข้ามา มันจะดี มันจะดีนะครับ ไปลองศึกษาประวัติท่านดูสิครับนะฮะ คือมันก็มีคนเก่งๆหลายๆท่านนะครับ ผมไม่ได้ติดต่อท่านหรอกครับท่านเสรีไม่ได้ติดต่อท่านครับ ยิ่งไอการพนันออนไลน์ด้วย ผมมองว่า ท่านเสรีปราบอยู่หมด แก๊งเงินกู้ยาเสพติด คือต้องเอาคนเด็ดขาดมาจริงๆครับเอาคนเด็ดขาดมา ถ้าคนมา ได้ตำแหน่งแล้วก็ ปล่อยให้ระบบราชการดำเนินการไปเนี่ยมันก็ไปงั้นเสียเวลาไปวันๆเสียเวลาไปวันๆนะครับ ไม่รู้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมุมนี้ แสบตา ขอโทษนะครับ เอามุมไหนวะอ่ะ นี่มุมนะ มันก็แสบตานะมา เอาลองย้ายกิจการดูดิ นะเดี๋ยว เอากลับไปทางร้าน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับประธานโทษ เขาว่า มุมนี้มันแสบตา อ่ะ <laughs> มุมไหนมันก็แสบตา <laughs> เหมือนกันแหละ ไปได้360องศา คือถ้าจะให้ประเทศไทยมันสงบราบคาบ ลองดูสักครั้ง นะครับ คือ รัฐบาลไม่เสียหายนะครับ เอาสัก6 เดือนพอ นะครับถ้าไม่ได้เรื่องก็ ค่อยปลดท่านไปนะครับ แต่ยื่นเงื่อนไขเลยว่าต้องปราบ เงินกู้นอกระบบให้ได้นะ ปราบบ่อนการพนันให้ได้นะ ปราบยาเสพติดให้ได้นะโอ้โหเป็นภาระหนักมากนะเป็นภาระหนักมากนะครับ ผมว่า ไอการพนันออนไลน์เนี่ยไม่เห็นมีใครแก้ได้สักที มีเป็นหมื่นๆเว็บนะ ผมมั่นใจว่าท่านทำได้ นะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมท่านต้องอ่านคอมเมนต์ อ๋อบอกผมไม่ต้องอ่านคอมเมนต์บ่อยก็ได้นะครับ คือ นี่มันผ่านมา6 เดือนแล้วไง ตั้งรัฐบาลผ่านมา6 เดือนแล้ว นะครับ เรื่องการปราบปรามยาเสพติดเรื่องการปราบบ่อนการพนันปราบเว็บ พนันออนไลน์ มันยังไปไม่ถึงไหนเลย นะครับ มีแต่ตำรวจ มาทะเลาะกัน จ้องดำเนินคดีกัน เกิดเป็นที่เบื่อหน่ายของชาวบ้าน นะครับเป็นที่เบื่อหน่ายของชาวบ้านนะครับ มันก็น้องๆทั้งนั้นนะครับผมสนิททุกฝ่ายนะครับ สนิททุกฝ่ายนะครับ ก็ พยายามโทรห้ามปรามน้องๆนะครับไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ชาวบ้านเขาไม่อยากเห็นตำรวจทะเลาะเบาะแว้งกันงานมันกำลังจะเดินไปได้ดีนะครับคือ ชาวบ้านเดือดร้อนก็มีคดีอะไรใหญ่ๆก็ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กเขารับผิดชอบฝ่ายสืบสวนปราบปรามนะครับก็ออกไปก็ดึงกระดังดีนะครับ มาตั้ง ศูนย์บัญชาการอยู่ที่สโมสรตำรวจ นะครับงานกำลังเดินไปได้ดีเลยนะครับ แล้ว บิ๊กเต่าเนี่ย จรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยก็กำลังดีเลยนะครับจับ ระดับบุกจับอธิบดีกรมอุทยาน นะครับถือว่า ไม่มีใครกล้าจับนะครับ ไปกับไอ้เลขาโกนะไอ้ภูมิสารเนี่ยนะครับเลขาปปท.แล้วก็ท่าน เลขาปปช.ด้วย แม่กำลังทำงานกันดีเลย นะครับบุกจับนายกอบจ.บุกจับปลัดอำเภอนายอำเภอ ชาวบ้าน ดีใจนะครับ แต่ไม่รู้มันเล่นบอลกันยังไงนะครับ ดันไปเตะอัดกันท่านี้ นะครับ กลับมาทำงานให้ชาวบ้านเถอะ นะครับ กลับมาทำงานให้ชาวบ้านเถอะ ท่านนายกท่าน รับภารกิจเยอะนะแต่ผมถือว่าท่านนายกเศรษฐาก็เด็ดขาดนะ ที่ดึงฟืนออกจากไฟนะครับ พยายามระงับยับยั้งเหตุการณ์ไม่ให้มันบานปลายต่อไป นะครับ แต่ว่าท่านนายกไม่หาตัวช่วยเลยครับ ท่านตั้งรองนายกยังไม่มีเลยตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีรองนายกความมั่นคงเลย ผมแนะนำไปไง นะครับ ท่านตั้ง พลเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยมาสัก6 เดือน นะครับ และดูว่าปัญหายาเสพติดมันจะเบาไหม นะครับ แต่ว่า ต้อง รบกวนแก้กฎกระทรวงนิดนะครับ ไอ้กรณีที่บอกว่ามียาบ้า5 เม็ด ไว้ในครอบครองกับเฮโรอีน ฝิ่นมอร์ฟีนไอซ์ยาเลิฟยาเค ให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพเนี่ย ให้ตัดคำว่าสันนิษฐานเป็นผู้เสพออกไปครับ แล้วก็บอกว่า ใครมียาบ้าไว้ในครอบครองเกิน5 เม็ด ให้ถือเป็นผู้จำหน่ายอันนี้กฎหมายจะแรงขึ้นเลยเปลี่ยนคำพูดนิดตัดคำว่าให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพออกไป ส่วนกระบวนการที่จะแยกผู้เสพออกจากผู้ค้าเนี่ย มันทำง่ายครับแต่มันจะวุ่นวายศาลหน่อยนะครับ ไปให้ศาลท่านตัดสินครับส่วนใหญ่ศาลท่านก็จะตัดสินอยู่แล้วครับ ว่า ให้มาบำบัดรักษา กระบวนการกว่าจะไปเข้าศาลศาลตัดสินมาเนี่ย มันจะทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถใช้งบประมาณปี67ที่เพิ่งอนุมัติผ่านสภาไป เมื่อวานเนี่ยนะครับ ได้เม็ดเงินจะลงมาท่านก็ไปสร้างสถานที่กักขัง สถานที่บำบัดได้อะไรได้ท่านยังมีเวลา นะครับ ผมไม่ได้มาว่าหรือจะมา วิจารณ์ท่านเพียงแต่ว่าเอาประสบการณ์ที่พอมีอยู่ในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับมาแนะนำนะครับ ไม่นั้นนี่ยาบ้ามันเกลื่อนเมือง ก่อเหตุทุกวัน จนไม่อยากจะมาดูข่าวแล้วนะครับว่าวันนี้ไอ้พวกบ้ายานี่มันก่อเหตุที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะฮะ มันบำบัดเนี่ยต้องมีสถานที่ กักกันพิเศษครับไม่เอาไปเข้าเรือนจำปัจจุบัน ถ้าไปเข้าในเรือนจำปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเอา ไปปนเปื้อนกับพวกอาชญากรอาชีพและผู้ค้ารายใหญ่นะครับ ทางรัฐบาลเขาก็อยากแยกผู้ เสพออกจากผู้ค้า อันนั้นน่ะ ถือว่า เขาหวังดีนะครับแต่ว่ามาตรการเนี่ยมันยังทำไม่ได้ไงมันยังทำไม่ได้ ลองครับได้ข่าวผมได้ข่าวเอานะครับว่าเขาจะปรับครม.แล้วลองตั้งท่านเสรีมา แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ตั้งละมั้งเพราะว่าท่านเสรีพรรคท่านเสรีมีเสียงเดียวนะฮะ มา ถ้าจะให้สบายสบาย เอาคนเสพไปนะ คือเราไม่ต้องไปสร้างเรือนจำครับเอาไปที่เกาะตะลุเตาเลยนะครับมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายในการเดินทางหน่อยอะไรหน่อย นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าเด็กมันยังไปได้บรรยากาศไง มันยังได้บรรยากาศครับยังได้บรรยากาศไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำที่มันคับแคบมันไปอยู่ที่เกาะตะลุเตาก็เหมือนได้ไปเที่ยวเด็กได้ไปเที่ยวนะครับ เอาไปอยู่กัน6 เดือนปีหนึ่งนะครับกรมอุทยานก็ เสียสละพื้นที่หน่อยนะครับเสียสละพื้นที่หน่อย นะครับ ผมไม่มีอำนาจจะไปตั้งใครหรอกครับหรือไปเสนอเนี่ยเขาก็ไม่ฟังผมนะครับเพียงแต่ผมเสนอความคิดนะครับ ต้องเอาคนที่ยังมีพลัง แล้วก็มีผลการปฏิบัติในที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาที่มัน มีประสิทธิภาพและได้ผลจริงจัง ผมว่ามุมนี้มันแสงมันเข้าตามากกว่าเดี๋ยวนะ